สวัสดีค่ะ รายการฟันดวงกับควีนดาบมาแล้วนะคะ และคุณกำลังอยู่กับแพรมาดามควีนซอสนั่นเองค่ะ ตรงนี้อยากจะบอกว่าคนราศีกุมภ์นะคะ มีหลายๆเรื่องที่ปุ๊บปั๊บไม่คาดคิดกระทันหันได้บ่อย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหตุด่วนเหตุซับซ้อน ช่างมันเงินคุณต้องมีนะคะ หมายความว่าคุณจะต้อง save เงินเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายตลอดเดือนนี้ เพราะเป็นไปได้ว่าทุกๆอย่างมันต้องใช้เงินนั่นเองนะคะ เช่น ติดต่อเจรจาเงินคุณออกไปก่อนอ้าวอยู่ดีๆข้อเสนอนี้มันไม่ได้จ่ายเงินไปก่อนอะไรอย่างนี้มีเวแบบนี้สูงนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรเยอะเนี่ยการเงินสำคัญมากๆที่คุณต้องมีและเดือนนี้ระวังเอกสารสัญญาการให้ความช่วยเหลือใครที่รู้สึกว่าถ้าเสียเวลาชีวิตอย่าไปนะคะไม่ต้องไปเซ็นคำกู้ให้ใครเพราะไม่งั้นจะโดนตามไปด้วยรวมถึงความรักความสัมพันธ์เนี่ยพักใจไปก่อนเลยจะดีกว่านะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในภาพรวมเรื่องอื่นกันค่ะ สำหรับเรื่องงานจับของคนราศีกุมภ์นะคะคนทำงานประจำเนี่ยก็จะเป็นทั้งราชการเอกชนและวิสาหกิจนั่นเองนะคะและคนทำงานประจำทั่วไปในนี้งานเกี่ยวข้องกับเซลล์นำเสนอ PR การประสานงานตัวแทนคนการติดต่อสื่อสารเนี่ยถือว่าดีนะคะการขายงานใดๆสำเร็จคุณอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือว่ามันมีการขยับขยายได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับนะคะใครที่รอดูเรื่องการโยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่นหรือทีมงานอื่นฝ่ายอื่นสามารถเริ่มย้ายได้ในเดือนนี้เหมือนกันผู้ใหญ่ยังใจดีให้การสนับสนุน support แต่อาจจะซับจนคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ให้ความสำคัญกับฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบดู chill เกินไปอะทำไมดูปล่อยอะเวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะแต่เอาเป็นว่ามีอะไรสื่อสารกับเจ้านายโดยตรงอาจจะดีกว่าค่ะเพราะในนี้เนี่ยมันมีในกรณีที่ติดต่อสื่อสารเจรจาแล้วอาจจะติดขัดหรือมันไม่ตรงตามที่กำหนดคุณดีลกับเจ้านายเลยโดยตรงจะดีกว่าเพื่อที่ให้การสื่อสารไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะเกณฑ์การเดินทางไกลการไปเรียนต่อหรือว่าได้เขาเรียกว่าไงอะโบนัสโอทีต่างๆก็ถือว่าได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่จุดหนึ่งเลยอย่าเผลอรับงานในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองเพราะในนี้อาจจะกลายเป็นแก้ไขปัญหาตรงนั้นยาวๆคุณต้องร่วมชะตากรรมหรืออาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อ้าวก็เธอเข้ามารับงานตรงนี้แล้วนี่มันเลยทำให้เกิดการว่าเธอก็ต้องทำตลอดไปสิอันนี้เลยแนะนำว่าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่าค่ะคนราศีกุมคราวนี้เนี่ยในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ SME ค้าขายโรงงาน Entrepreneur Startup ฟรีแลนซ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสติดต่อเจรจาแล้วมันดีแล้ว work นะคะ แต่คุณอาจจะต้องเป็น one man show one girl show สักหน่อย ด้วยการที่ต้องลุยต้องบวกนะคะ คือคุณอาจจะพ่วงลูกน้องทีมงานหรือเลขาไปด้วยได้แหละ แต่ว่าเน้นตัวคุณเป็นหลักๆที่อาจจะสอนงาน ถ่ายทอดวิชามารหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะทำให้งานตรงนี้กิจการมันราบรื่นไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่คราวนี้งานเกี่ยวข้องกับโลจิสติกขนส่งการเดินทางไกลนะคะ หรือสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ยอาจจะต้องทำโปรโมชั่นในการแข่งขัน ดูแลทั้งลูกค้าจรและลูกค้าจำนะคะ ว่าจะรับผิดชอบอะไรยังไงในฝ่ายไหน แต่ในนี้แพรให้เป็นว่าระวังปัญหาลูกน้องทีมงานมากกว่านะคะ ว่าอาจจะมีบางคนลาออก บางคนรู้สึกหมดใจอยากโตไปต่อ ก็คุยกันตรงๆก่อนว่าแผนชีวิตแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ และลองหางานหลังเวลางานเนี่ยมาละลายพฤติกรรมเพื่อที่อย่างน้อยจะได้มีการปรับความเข้าใจแลกเปลี่ยนกันจะดีกว่าค่ะ เพราะในนี้เนี่ยลูกน้องทีมงานก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับแรงขับเคลื่อนของธุรกิจตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ตกงานอยู่นะคะ คนที่กำลังหางาน มีเกณฑ์ได้งานค่ะ ได้งานที่ค่อนข้างดีมีชื่อเสียง หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล offer ข้อเสนอค่อนข้างจะดีนะคะ สายราชการก็ถือว่าได้และวิสาหกิจก็มีโอกาสนะคะ และใครที่กำลังรอไปทำงานต่างประเทศ ไปติดต่อไปเรียนต่ออะไรในช่วงนี้ถือว่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณอาจจะได้โควต้าได้วีซ่าอะไรที่ดี แต่แนะนำว่าคุณอย่านอย อย่ารู้สึกแบบ เอ๊ะ ถ้าฉันสมัครงานนี้ฉันจะได้ไหม แต่คุณแบบคาดหวังทั้งที่คุณยังไม่ได้ส่งใบสมัคร สักพักคุณก็ท้อเองว่า อ้าว มันไม่เหมาะนี่เขารับแค่คนเดียวเองนี่ ดังนั้นเท่ากับทุกโอกาสสำคัญนะคะ ลองลงมือทำก่อน มีสติอย่าเพิ่งคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิด จุดหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้งานเวอร์ชันที่2 คือ คนแนะนำบอกต่อ อาจจะเป็นฟรีแลนซ์ เป็น partner อะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วแบบเฮ้ย เขาอาศัยจ้าง เขาสนใจจะจ้างคุณในระยะยาวไปเลยก็ว่าได้เหมือนกันค่ะ ก็ให้เป็นว่างานที่มาเป็น job เล็กๆ แต่มันได้เงินก้อนเรื่อยๆเนี่ย แค่ดูสัญญาดูอะไรให้ดีหน่อยก็พอค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินในราศีกุมภ์นะคะหนึ่งระวังหมดไปกับสัตว์เลี้ยง การซ่อมแซมรถต่อเติมนะคะ หรือคุณเพิ่งจะลงทุน NFT หรืออุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วมันอุปกรณ์งอกขึ้นมา ระวังอาจจะหมดเงินกับ prop gadget ต่างๆได้ด้วยนะคะ ใครบางคนที่อาจจะเริ่มอยากทำธุรกิจกาแฟ drip อะไรอย่างเงี้ย ไปไปมามาสิ่งนี้ต้องมีไมโล drip ต้องมา ตรงนี้ค่าเช่าที่ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะละกัน ถ้าเรียกง่ายๆสำหรับคนราศีกุมภ์นะคะ แต่เตือนไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องการเงินอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดหรือว่าหนี้สินใดๆเนี่ยเคลียร์ให้หมดก่อน เพราะเป็นไปได้ว่าอาจจะโดนการดูดเงินจาก ATM scamming นะคะ หรือการฉ้อโกงอะไรใดๆที่คุณไม่ได้คาดคิดไว้แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเองอาจจะสูญเงินหายได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญต่อมาเลยนะคะ แพรให้เป็นว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย อะไรอาจจะได้งานจ็อบฟุกๆหรือคุณไปเสนอโปรเจกต์ไอเดียอะไรแล้วมันได้นะคะก็เป็นว่าโอกาสอะไรที่ดีเข้ามาเนี่ยคว้าไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะคนราศีกุม อ๋ออีกนิดนึงมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลนะคะแต่ก็ให้เป็นว่ายังไม่มีอะไรน่าห่วงแค่เราอุบัติเหตุเจ็บป่วยข้อเท้าพลิกเพอรองเท้าหลุดกลางเขาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมใจไว้ให้ดีสักนิดนึงสำหรับค่าใช้จ่ายที่ต้องเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีกุมค่ะในนี้ใครที่จะดูไปเสริมศัลยกรรมเนี่ยเดือนนี้สามารถทำได้นะคะฉีดอัดร้อยไหมโบจมูกเลสิกอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะแต่ต้องเตือนกันตรงๆอย่างหนึ่งถ้ารอตามนโยบายรัฐบางที่อาจจะมีเปิดปิดนะคะแต่อย่าพึ่งหมอกระเป๋าหรือรู้สึกว่าอะไรที่มันสะดวกราคาถูกเนี่ยอาจจะเป็นปลอมหรืออาจจะแค่ฉีดน้ำเปล่าเข้าเฉยๆก็ได้ตรงนี้ต้องไประวังนิดนึงนะคะและอันนี้สำหรับบางคนที่มีเกี่ยวข้องกับลิ่มเลือดหัวใจหรือสภาวะระวังการแพ้วัคซีนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับลิ่มเลือดประจำเดือนอะไรบางอย่างได้ด้วยซึ่งอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะแต่โดยรวมใครที่ดูเรื่องเกณฑ์การท้องตั้งครรภ์จะดูไปฝากไข่เพราะความมั่นใจไปได้เลยเต็มที่นะคะไม่มีอะไรน่าห่วงกับอีกจุดหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีอาการนอนไม่หลับเป็นไปได้ว่าฝันร้าย แพนิคหรือว่าการเครียดสะสมเนี่ยทำให้ระบบย่อยไม่ดีพอระบบย่อยไม่ดีปุ๊บทำให้คุณเครียดและนอนไม่หลับได้ด้วยนะคะติดหนังติดซีรีส์ไม่เกี่ยวกับดวงนั่นทำตัวเองนะคะอันนี้สบายใจได้และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับคนราศีกุมในเรื่องสุขภาพค่ะ สำหรับในส่วนของความรักนะคะเย่หัวข้อสุดท้ายสำหรับราศีกุมนะคะใครที่อยู่ราศีนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิกนะคะส่งให้คนใกล้ตัวที่ราศีกุมเหมือนกันฟังนะคะและเราจะได้มาสรุปมาอัปเดตให้คุณฟังประจำกันในทุกเดือนนั่นเองค่ะมาทีมคนมีคู่นะคะมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วเนี่ยขอหัวใจสีฟ้านะคะส่วนคนโสดขอหัวใจสีแดงนะคะอยู่ทีมไหนคอมเมนต์กันมาได้ให้อีโมจิหัวใจกันมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะมาคนมีคู่แล้วนะคะแต่งงานแล้วเนี่ยแพ้ให้เป็นว่าพื้นที่ส่วนตัวสำคัญอาจจะเป็นคุณหรือแฟนก็ได้ที่รู้สึกช่วงนี้ฉันอยากติสอยากอินดี้อยากอยู่กับมังงะแอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นขอเคลียร์เกมก่อนหรืออะอยากสบายใจไปป่าอะไรเงี้ยมี way แบบนี้ด้วยเหมือนกันเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็ยังถือว่าดูมีอยู่นะคะยังพอไปได้และสบายใจแต่ระวังคุณหรือคนรักเจ็บป่วยกลับมานะคะรักทางกายมันดูระหองระแหงหรือคุณหรือแฟนเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากรักทางไกลได้ด้วยเหมือนกันนะให้เป็นว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดวงกันอีกทีนึงเพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยระวังสุขภาพของคุณหรือครอบครัวแฟนเนี่ยเจ็บป่วยนะคะเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ทำให้เครียดหรือรู้สึกไม่สบายใจกันไปด้วยและสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่ดูจะทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยตรงนี้อยากจะบอกว่ามีลายลักษณ์อักษรเอกสารสัญญาให้ชัดเจนแบ่งหน้าที่การทำงานนะคะเธอทำ supply ฉันทำบริหารอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าในนี้รองปัญหามือที่3ในเชิงของครอบครัวหรือความคิดของคนอื่นมามีส่วนร่วมจนเกินไปจนทำให้คุณไม่เป็นตัวเองหรือทำให้แฟนวิตกจริตไปด้วยนะคะดังนั้นความรักคือเรื่องของคนสองคนอยู่ที่ใจเรานะคะที่จะปล่อยให้มันเติบโตและเบิกบานไปยังไงมากกว่าค่ะ สำหรับในส่วนของคนโสดนะคะตรงนี้อยากจะบอกว่าคนโสดมีคนคุยหัวข้อเดียวกันนะคะเพราะถือว่ายังไม่คอมมิตเนาะ1มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ถ้าคุณคุยมาสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้นะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบชัดเจนคบก็คบใช่ก็ใช่นะคะหรือมันอาจจะแบบคุณอาจจะคุยกันได้แค่ต้นปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าสถานการณ์บังคับไปถามเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนถามคนนี้ใครเนี่ยเราก็อ้ำอึ้งแล้วก็ตอบไปแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะมาเป็นเวนั้นได้ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าจุดหนึ่งถ้าระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาหรือคนเก่าๆที่ทำให้คุณแบบไม่สบายใจอ่ะติดค้างอ่ะทำไมเขาไม่ชัดเจนอ่ะทำไมเขาไม่ได้ไม่นี่ระวังมันเป็นแค่รักซ้อน one night stand หรือเขาแค่อยากมาสนุกแล้วก็จากไปนั่นเองก็ถ้าคุณเป็นคนสบายๆชิลๆอยากจะไปเวนั้นก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าทำแล้วมันกลายเป็นความผูกพันก็ไม่เริ่มต้นทำจะดีกว่านะคะรวมถึงในนี้เตือนบางคนเลยใครที่รู้สึกจะไปแอบแซบแอบอะไรกันเนี่ยระวังโดนจับได้มีผลต่องานและอาชีพในระยะยาวเลยอันนี้เตือนกันตรงๆก่อนนะคะคนราศีกุมส่วนโสดสนิทเลยเนี่ยมีโอกาสเจอกันจากการเดินทางไกลนะคะคลังความรู้แหล่งวิชาการอะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ อีเวนต์คอนเสิร์ต กิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะคะคนราศีกุมในนี้มีทั้งไทยและเทศแต่จะเจอคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลเขาเป็นคนใช้เวลาติดหัวโบราณนิดนึงแต่ look character เป็นคนแต่งตัวดีอาจจะมีแบบต่อให้แต่งตัวแบบสี plain ๆโทนๆแบบเรียบๆอย่างเงี้ยแต่กลิ่นน้ำหอมหอมฟุ้งเขาจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดใจคุณที่ทำให้น่าสนใจได้ด้วยนะคะและจุดหนึ่งที่น่าสำคัญเลยอ่ะเขาอาจจะมาจากกิจกรรมงานเงินก็ได้นะคะอาจจะเป็นลูกค้าคุณที่มาซื้อกาแฟคุณบ่อยๆก็ได้หรือเป็นคนที่มาสั่งของคุณบ่อยๆก็ได้แล้วเขาอาจจะเริ่มรู้สึกดีและอยากรู้จักคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะก็ให้เป็นว่าเป็นเรื่องที่สบายใจต่อกันละกันก็ขอให้คนราศีกุมโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นะคะไว้คลิปหน้าเรามีอะไรอัปเดตอย่าลืมติดตามได้ที่ฟันดวงกับควีนดาบค่ะบ๊ายบาย